สวัสดีครับคุณลูกค้านะครับผมอันนี้เครื่องที่ส่งมาให้นะครับผมเรามีการปรับปรุงแก้ไขให้ลูกค้าแล้วนะครับโดยใช้มอเตอร์เดิมที่ลูกค้าส่งมานะครับเป็นไทยสิน5แรงนะครับผม ทีนี้มาดูส่วนผสมที่ลูกค้า ส่งมาพร้อมเครื่องนะครับ ก็จะเป็น มีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็น
แต่กลิ่นหอมมาก
พวกกาก
มีข้าวโพดด้วยนะ
ข้าวโพด
ข้าวโพด
บดรำอะไรพวกนี้แหละมาดูเนาะเอาเป็นวัสดุที่ลูกค้าส่งมาก็แล้วกัน เราจะมาลองเครื่องกันนะครับ เปิดเลยครับช่าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวยงามครับสวยงาม
อันนี้รู
นี่รู 4 มิลนะครับผม
สี่
อัดอาหาร ไก่นะครับ
สีธรรมดา
จะปล่อย
พี่รัฐปล่อยให้มันไหล
โอเค สี่ลูกกลิ้งเหมือนเดิมนะครับ โอเค มาตรงนี้ตั้งมาตรงนี้ นี่เป็นเบเกอร์เป็นสวิตช์ที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้ครับมันเสียกดไม่ลงนะครับ ตัว on กดไม่ลง นะครับอันนี้ของลูกค้าก็ไปแก้ไขเอานะครับ